ท่านสิริชิน หาญพิทักษ์พงศ์กับผมสิบตำรวจโทบันเทิงยวนแหว รองปลัดเทศบาลนครพิษณุโลก ในนามคณะผู้จัดการอบรม ท่านผู้มีเกียรติและผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก เป็นอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อส่งเสริมผู้ขับเคลื่อนการพัฒนาย่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ Train the Maker ในวันนี้ ทางด้านเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืน ผู้ประกอบการสร้างสรรค์มิได้หมายถึงผู้ประกอบการด้านงานศิลปะหรือการออกแบบเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงผู้ประกอบการที่สามารถรวบรวมองค์ความรู้ ทักษะ เทคโนโลยี สุนทรียภาพจากวัฒนธรรมและงานศิลปะเอกลักษณ์ให้กับท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ โดยการนำทุนพหุทางสังคม และสินทรัพย์ของเมืองที่มีอยู่
นะครับรวมถึงภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่มาจาก ทุกที่นะครับทั้ง สี่สิบ ท่านนะครับรวมถึงตัวแทนที่มาจากชุมชนด้วยนะครับวันนี้ผม และเทศบาลนครพิษณุโลกนะครับรู้สึกยินดีนะครับและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้ต้อนรับทุกๆท่านนะครับในการเข้ารับการ อบรมนะครับเชิงปฏิบัติการเพื่อส่งเสริมผู้ขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ Train the Maker ในวันนี้นะครับต้องบอกว่าตามนโยบายนะครับของภาครัฐนะครับรัฐบาลได้บอกไว้ว่าให้ความสำคัญนะครับกับการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่จะเป็นกลไกสำคัญในการยกระดับเศรษฐกิจของประเทศ นะครับมีวัฒนธรรมที่หลากหลายมีประเพณีที่ดีงามนะครับโดยรวมเนี่ยมันจำเป็นที่จะพร้อมทุกอย่างนะครับได้สอบถามจากกองทุนนะครับในการคัดสรรผู้เข้ารับการอบรมแล้วเราเชื่อว่าทุกท่านจะเป็นพลังสำคัญในการนำความรู้ที่ท่านมีอยู่รวมถึงความรู้ที่จะได้จากการอบรมในสามวันนี้เนี่ยไปช่วยกันต่อยอดนะครับและ เป็นประโยชน์ต่อเทศบาลนครพิษณุโลกในการนำสิ่งที่
สัมมนาเชิงปฏิบัติการนะคะ โดยศูนย์นิมิตเมืองค่ะ
สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะหรือ ซี อี เอ นะคะในการลงเข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะ ร่วมกันนะคะในการมองอนาคตข้างหน้าของการพัฒนาย่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะโดยการที่เราจะมาคิด vision วิสัยทัศน์ร่วมกันนะคะนะคะพอเราคิด vision แล้วเราเริ่มมีโปรของวิสัยทัศน์การพัฒนาในไผ่ใหญ่เดิมเนี่ยก็ร่วมกันนะคะก็เหมือนเป็น partner ที่มาร่วมงานด้วยซึ่งยังไม่มีเครื่องมือที่อาจจะใช้วันนี้ค่ะเครื่องมือในการกระจายตัวกลางเมืองของ
การอบรมครั้งนี้นะคะเราก็อยากจะได้ vision เนอะแล้วก็อาจจะเป็นโครงการที่ ทุกท่านที่แต่ละภาคส่วนมาร่วมอบรมกันนะคะได้ได้ประโยชน์ในการที่โครงการนี้ไปต่อยอดแล้วก็ทำต่อนะคะเพื่อเป้าหมายของการพัฒนาย่านแล้วก็โครงการของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ค่ะห้างเอ็มโพเรียมเนาะก็ในเมื่อปี หกสิบ ค่ะหนึ่ง part นะคะ แล้วก็ภารกิจอีกอย่างก็คือการสร้างย่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะโดยที่จะส่งเสริมการพัฒนาพื้นที่ค่ะแล้วก็สร้างบรรยากาศภาพของคนของพื้นที่สิ่งต่างๆเองนะคะ มีเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ย อาจจะยกตัวอย่างมาให้เห็นแบบเข้าใจได้ในกว้างๆนะวันมันก็ ทำให้มันเกิดมูลค่าโดยช่วยสร้างมูลค่าของสินค้าได้นะอาจจะเห็นตัวอย่างชัดมากในในพิษณุโลกหลายๆที่ ก็คือการนำอาคารหรือว่าหรือเป็นพื้นที่จัดกิจกรรมของอัตลักษณ์เดิมแต่มีรูปแบบใหม่ๆที่มันเข้ากับคนในการที่จะช่วยในแง่ของการสนับสนุนมันก็จะทำให้ มันขับเคลื่อนไปได้